ค่ะ
ตั้งข้อสังเกตเนี่ยนะครับตั้งข้อสังเกตเนี่ยนะครับ
ว่า
เมื่อวานบ่ายๆเย็นๆหลังจาก สลายตัวกันเสร็จสรรพเรียบร้อยหลังการประชุมนะหลังการประชุมสสพลังประชารัฐเขาก็สลายตัวกันไป สักสี่โมงเย็นใช่ไหม
ใช่ค่ะ โดยประมาณค่ะ
สักสี่โมงเย็นปรากฏว่ารถของลุงป้อมวกกลับเข้าพรรค
เพราะวันประชุมก็ไม่นานเท่าไหร่ด้วยอืม คือเดิมอะกลับออกไปแล้ว
ฮะ
ย้อนกลับมา
สี่โมงเย็นวกกลับเข้าพรรค
มาเรียกประชุมอีกกลุ่มอีกรอบ
ใช้จังหวะทีเผลอของนักข่าว
อืม
นักข่าวสลายโจเรียบร้อยละก็
รีบไปส่งข่าวแล้วไง ก็เตรียมกลับแล้วไง
นึกว่าไม่มีอะไรละ
เอาเขาจบแล้วนี่ประชุมพรรคเสร็จแล้ว
ปรากฏว่ารถของลุงป้อมวกกลับเข้าพรรค
มีหลอก <laughs> หลอกนักข่าว
จากนั้นก็จะมีรถของระดับแกนนำบางคนในพลังประชารัฐตามเข้าไปที่พรรค
หนึ่งในนั้นมีเลขาพรรคด้วย
มันต้องมีอยู่แล้วล่ะเพราะเป็นเรื่องของธรรมนัส
เออ
ปิดห้องคุยกันเกือบเกือบชั่วโมงใช่ไหม
ค่ะ โดยประมาณค่ะ อืม
หัวข้อใหญ่ก็คือเรื่อง บิ๊กแป๊ะถอนตัว
ใช่
และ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  ทีมงานของบิ๊กแป๊ะก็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 แสดงให้สังคมได้รับรู้ว่าที่ถอนตัวก็เพราะธรรมนัส
ธรรมนัส อืม
เมื่อวานผู้กองธรรมนัสก็พยายามพยายามจะยืนยันเสียงแข็งๆเอ้ยผมไม่เกี่ยวผมไม่ได้กดดันให้ให้ต้องถอนตัว
อืม อืม ไม่เกี่ยว รักกันดี
ผมไม่ได้กดดันไม่เกี่ยวกับผมเลย
อืม เคารพท่าน การตัดสินใจของท่าน
และและและ ไอ้เรื่องหันกลับไป support บิ๊กวินผมก็ไม่รู้เรื่อง
อืม
แต่อย่างไรก็แล้วแต่มีสองข้อเสนอที่น่าสนใจในวงเมื่อวานนะตอนสี่โมงเย็นนะน่าสนใจวงวงอาศัยทีเผลอของนักข่าวประชุมกันนะนะ
ค่ะ
มีอยู่สองประเด็นที่ชูดกันในวงที่น่าสนใจ ประเด็นที่หนึ่งในวงที่ถูกเรียกกลับไปซึ่งประกอบด้วย ธรรมนัสวิรัตนฤมลสันติพร้อมพัฒน์ดังนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ
ก็ชูดขึ้นมาสองประเด็นประเด็นที่หนึ่งก็คือว่าท่านหัวหน้า กรุงเทพมันเป็นศูนย์กลาง อำนาจทางการเมือง ยังไงก็แล้วแต่พลังประชารัฐต้องส่งคนลงสก
อืม
ต้องจัดทีมลงสก
ค่ะ
ในนามของพรรค
อืม
จบไปเรื่องหนึ่งนะ
ค่ะ
ประเด็นที่สอง เมื่อ บิ๊กแป๊ะเขาถอนตัวเขาประกาศอย่างนั้น
อืม
เอ๊ะ เอ๊ะ หันไปดูทางเลือกอื่นไหม
เออ
เมื่อชงกันขึ้นมาอย่างนี้ชงกันไปชงกันมาชงกันไปชงกันมาผมก็ไม่ทราบว่า กลุ่มสามชอเขาเตรียมกันมาก่อนหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะ
อืม
เขี่ยไปเขี่ยมาเขี่ยไปเขี่ยมามีการโยนสามชื่อขึ้นมากลางวง
ได้มาสามชื่อ แต่จะเป้าจริงเป้าหลอกเป้ารวงหรือเปล่าไม่รู้
เอาละครับ
อืม
ในวงนะกลุ่มสามชอโยนขึ้นมาสามชื่อให้หัวหน้าป้อมเลือกเอาใครลงผู้ว่ากทมแทนผบ.แปะดี
อืม
ชื่อที่หนึ่ง
ชื่อที่หนึ่งคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคนะคะ ที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐอะที่ปรึกษานายกด้วยอะ
โอ้โหเอาเลย
เออ
ผมว่าคุณ
คนที่มาทำพิมพ์เขียวปรับโครงสร้างอะ
ผมว่าผมว่าคุณพีรพันธ์สะดุ้งโหยงเลยนะเนี่ย
เออไอ้ชื่อมาได้ไง
อ่ะชื่อที่สอง
ชื่อที่สองนะคะ เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีนะคะ หรือเรารู้จักกันผู้ว่าหมูป่านะคะ คุณณรงค์ศักดิ์โอสถธนากร
จำได้ไหมครับเมื่อเร็วๆนี้จำได้ไหมครับเมื่อเร็วๆนี้คำสั่งโยกมาอยู่ปทุมออกเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะ
ผู้ว่าหมูป่าย่องเข้าบ้านป่ารอยต่อ
อืม
แล้วแกก็ปิดปากสนิทปิดปากเงียบไม่ยอม
บอกเลยว่ามาคุยอะไร
บอกเลยว่าไป ไปอะไรกับลุงป้อมที่บ้านป่ารอยต่อ
รูดซิปปากเงียบจริงๆ
ไปรายงานตัว ไป บรรยายสรุปเนื้อหาสาระหรือไปอะไร
อะไรหรือถูกเรียกไปคุยอะไรหรือไปหารืออะไร
ไปขอพบหรือถูกเรียกพบไม่ทราบ
เออ
เมื่อวานบางคนในสามชอโยนชื่อนี้ขึ้นมาเลยโอ้ย
อ่ะผู้ว่าหมูป่า
หัวหน้าไม่เป็นไร หัวหน้าไม่เป็นไร ไปพิจารณาตัวเลือกอย่างผู้ว่าหมูป่าไหมโอ้ยรับรอง
เออ แข่งได้
เรตติ้งแข็ง
แข่งได้ แข่งได้ ชื่อนี้แข่งได้
จากนั้นโยนชื่อที่สามฮะ
ดรสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์ค่ะ อธิการบดีเทคโนโลยีพระจอมเกล้าลาดกระบังนะคะ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง
ดรพีเอ
ดรพี่เอ ใช่
ผมก็งงๆเพราะว่าประชาธิปัตย์เนี่ย กับดรพีเอเขาคุยกันน่าจะตกผลึกแล้วล่ะ
ก็มีข่าวออกมาว่าดรเอเนี่ยจะไปลงผู้ว่าในนามประชาธิปัตย์
และ และระหว่างนี้คนของประชาธิปัตย์เขาก็ทยอย ปั่นข่าวเพื่อสร้างกระแสให้กับดรเอดรพีเอ
ดรเอเองเจ้าตัวก็ลุยพื้นที่อะไรต่างๆด้วยนะ มีคลิปออกมาทุกวัน อืม
ถูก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 
ในการประชาสัมพันธ์เสนอนโยบายแนวคิดอะไรเกี่ยวกับปัญหากทมมีไอเดียมาตลอดเวลา
อยู่ๆเมื่อวานตอนเย็นๆโยนชื่อนี้ ให้ลุงป้อมได้พิจารณาด้วยอีกหนึ่งชื่อรวมเป็นสามชื่อนะ
อืม
สรุปไอ้สามชื่อเนี่ย ใครเป้าจริงใครเป้าหลอกหรือมันหลอกทั้งสามชื่อ
ใช่ไหม เออ อาจจะหลอกทั้งสามชื่อก็ได้
ไม่ทราบ
แต่น่าต้องถามดรพี่เอเหมือนกันนะว่าจะลงพรรคไหนเนี่ย
ใช่
<laughs> จะอยู่พรรคไหนเนี่ยตัดสินใจได้เห็นว่าเนื้อหอมเหลือเกิน หลายพรรคจีบเหลือเกิน
พรรคไหนจีบ
อืม หืม
ประชาธิปัตย์โอเคไม่มีทางเลือก
อืม
แล้วพรรคไหนจะจีบอีก
เขาปล่อยข่าวมาไง ว่ามีหลายพรรคจีบไง เนื้อหอมมากไงอืม
อ่ะโอเค เอาเอาแต่ผมว่านะคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคเนี่ยสะดุ้งโหยง
อืม ไม่ใช่ละ
เล่นอะไรวะ
อืม ต้องการอะไรเนี่ย เสนอชื่อนี้มาเพื่อ เพื่อ อืม
ไม่รู้ไม่รู้
ค่ะ
ใครเป้าจริงใครเป้าหลอกหรือหลอกมันทั้งสามชื่อ
เออ ชื่อจริงยังไม่ออกมา
ไม่ทราบ
ยังไม่ถึงเวลา
ไม่ทราบ
ยังไม่ถึงเวลา
และสมมติว่าจะจะสร้างเป้าหลอกกันขึ้นมาทำไมต้องเป็นสามชื่อนี้
อืม
ไม่ทราบ
ค่ะ
เขาว่ากันว่าลุงป้อมนั่งฟังอย่างเดียวนะไม่แสดงความเห็นอะไรเลยนะ
ไม่คอมเมนต์อะไรใดทั้งสิ้น
ไม่คอมเมนต์อะไรอย่างไรเลยนะ
หรือเขาคิดว่าสามชื่อนี้เป็นไปไม่ได้เสนอมาก่อน อืม
แต่ว่าใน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 สังคมการเมืองเขาก็ฟุ้งซ่านเพราะว่าทุกคนก็รู้ว่า สายนายกลุงตู่เนี่ยเขา support อัศวินขวัญเมือง
ค่ะ
ลงผู้ว่ากทมอีกสมัย
ใช่
ขณะที่ลุงป้อมแสดงออกตั้งแต่แรกนะ
เชียร์บิ๊กแป๊ะ
เชียร์บิ๊กแป๊ะ
อืม
เมื่อประกบกันใครจะได้สิทธิ์ลง อันนี้น่าสนใจ
ก็อยู่ที่
ไม่ทราบ
ลุงป้อม หรือเปล่า
ไม่รู้
อยู่ที่ลุงป้อมหรือเปล่า
แต่อยู่ๆผบ.แป๊ะ
ถอนแล้วอ่ะ จบแล้วอ่ะ
เด็กปั้นของลุงป้อมถอนตัว
ถอนแล้วอ่ะ ก็ถอนแล้วอ่ะก็จบแล้วอ่ะ
ก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันนะ เออแล้วถอนตัวก็เพราะก็เพราะมีชื่อของธรรมนัสพรหมเผ่าเข้าไปเป็นประเด็นในการตัดสินใจถอนตัวด้วย
อืม อืม
แต่ขณะเดียวกันผู้กองธรรมนัสยังล้างยังล้างไม่ได้สะเด็ดน้ำกับกับกับลุงกับลุงตู่เลย
อืม
ไว้พอละจบจบจบไม่เอา